สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ เช้านี้ก็ ก่อนจะไปทำงานนะคะ ย่าก็ไปตัดเห็ดนะคะทุกคน ไปตัดเห็ดมา แล้วก็จะให้ให้ดูกันเนาะ ว่าเห็ดที่ย่าเพาะไว้หน้าตาดีแค่ไหนนะ เอ่อ เพราะว่า เอ่อ ไม่ได้ทำอะไรมากเนาะ เมื่อวานนี้ก็เป็นวันเกิดของลูกสาวกับหมวยบวกกันเลยนะคะ ย่าก็เลยพาไปกินข้าวกัน เอ่อ ไปที่ตลาดกลางนะคะ ร้านนี้ก็จะเป็นร้านประจำที่ เอ่อ โอกาสดีๆก็จะพาพาลูกไปเนาะ พาคนที่ ที่มาเยี่ยมมาหาเงี้ย ก็จะพาไปกินข้าวที่นี่ เอ่อ ที่ที่ตลาดกลางเนาะ เอ่อ อาหารไม่แพงนะคะ และรสชาติอร่อย ก็เลยพาเขาไปกินวันเกิดเขาเนาะ ก็จบไปแล้ว แล้ววันนี้ก็เลย เอ่อ ไม่ได้ทำคลิปอะไรเนาะ ก็เลยมาทำคลิปตัดเห็ดเนาะ ตัดเห็ดแล้วก็จะไปให้ให้ดูกันเนาะ เอ่อ สำหรับในบ้านเนาะ มีแค่สิบก้อน สิบห้าก้อนนี่ก็พอกินนะคะทุกคน เห็ดฟาง เอ้ย เห็ด เอ่อ เห็ดอะไร เห็ดนางฟ้าเนาะ เอ่อ ธกสเขาแจกมานะคะ แจกมา อันที่จริงเขาไม่ได้แจกย่าหรอก เพราะย่าไม่ใช่สมาชิกธกสเนาะ เขาแจก เอ่อ ลูกค้ามา เอ่อ เห็นบอกว่าแจกมาต้องสองร้อยก้อนเนาะ เขาก็เลยแจกคนโน้นคนนี้คนนั้น เราไปจ้าเอพอดีเลยค่ะ เขาก็เลยให้มา เอ่อ สิบห้าก้อน ก็เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่ามัน มันมีผลผลิตออกมาแล้วเป็นยังไงบ้างไปค่ะ ไปดูกันนะคะ เป็นพุ่มเป็นพวงเลย ว่าจะต้มยำ ใส่ต้องเปลี่ยนเมนูเป็นแกงเห็ดก่อน นี่ เต็มเลยค่ะ นี่ อันนี้ก็จะไว้ก่อน เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยค่อยตัด สุขใจดีเหมือนกันนะเนี่ย ไม่ต้องซื้อเขากินด้วย แล้วก็ มีกิจกรรมทำอีกต่างหาก ปิดไว้ก่อน